อืมอืมสวัสดีครับ อะไรอะ Sniper Elite ไงโอ้ มาอยู่ที่
ไม่รู้
Single Player Campaign
ก็ไม่เลือก
ใช่ป่ะอ่านอย่างงี้ป่ะ
ค่ะ
continue เกมกันดีกว่า เนื่องจากได้ผลตอบรับมาหนึ่งคนนะหนึ่งคน หนึ่งคนใช่หนึ่งคน chapter สองกันดีกว่า กลัวอะไรครับ ไม่มีคนผมก็ทำอยู่แล้ว เนาะเนาะ
ใครอยู่ตรงนี้อะเนี่ย
เนาะเนาะ อันนี้คือเขาจะให้เราไปวางระเบิด วางระเบิด วางระเบิดสิ วางระเบิด
แท็กซ์หย
อืม พูดเองเออเองไอสัตว์
อ๋อหย ออปชั่นหนักมาก
วิฮิว ตุ่ม เกมเนี้ยนะฮะ มันต่างจากภาคเดิมมากเลยอ่ะ ผมว่านะ ซึ่งภาคหนึ่งซึ่งภาคหนึ่งผมก็ไม่เคยเล่น
อื
มันเลยแตกต่างไง เป็นไง
มโอเค
ใครอาจจะงงหาทางออกไม่เจอครับด่านนี้ผมงงอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า ไปได้ไป Splinter Cell เล่นๆ แม่งกว่าจะหาทางออกเจอ
อ่าครับ แน่นอนครับเขางงนะครับ
ต้องกดตัว Z กันเลยทีเดียวอ่ะ
เจอเจอเจออย่าโฆษณานอกเกมดีครับ
โอ้ย ใครวะ เขาไม่ใช่โฆษณาเกมมาเกมเขาสนุกจริงๆไง
เดี๋ยว
อือหือ
เอออะไรวะ กดบี
เกมนี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมี point ขึ้นมาด้วย
เลือกครับ
มันมีให้เก็บเวลหรือยังไงก็ไม่ทราบ
เลือก อ่ะ
สีขาวๆเหมือน Splinter Cell เลยนะ
ทั้งหมดสเปบาร์
แบบจะรู้ไงว่าอยู่ตรงไหน
จบ จบเหรอ
กินโค้กมาไปหน่อยครับ เป็นอย่างนี้เลย
อืมอืม
เอออย่า ขอบอกอย่าไปกินมากครับโค้กเนี่ย ผมไม่ไหวเลยอะ ไม่ใช่คอแข็งครับ โดนอึกเดียวก็เมาแอแล้วอะ เออ ตอนนี้เพื่อนไปเพชรบูรณ์ครับ เพื่อนที่อยู่พาแรกอะ เซ็งเลยอะ แม่งอะไรเรื่องความฝันมันอะ
อืม
<laughs> ความฝันกวนตีน เออ
อืมอืมอืม
อือหือ
มันจบหลักสูตรแล้วมั้งเนี่ย
เกมนี้สนใจก็ไปโหลดกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ก็แต่โอ้แต่ตอนนี้ก็มีคนโหลดไปเยอะแล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ย ใครหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อรอ รอแล้ว รอ รอแล้วกู อือ เอาเฮ้ย อื้อหือ Sniper ต้องทำหาอะไรนะ ยืนเกียวเบ็ดเหรอ
ฝ่ายตัวสุดท้ายคือคริงนะ
คุณรู้ไหมครับ อะไรที่สนุกที่สุดในการเล่นสไนป์อ่ะ คือการที่เราได้ยิงคน ได้ รู้ว่าคุณรู้ไหม อะไรที่น่าเบื่อที่สุดในการเล่นสไนป์ ยิงคนไม่ได้ไง
เมืองมีฮับปรี
คุณรู้ไหม คุณรู้ไหมครับ เกมเนี้ยพอเวลา คุณอะ <laughs> พอผมแม่งกวนตีนไหมล่ะ
รับนะรับนะ
อือหือ มันกำลังแบบได้อารมณ์คอเกม hardcore เลยอะ
รับนะทำนะ
หาพอเอาเฮ้ย เฮ้ยได้ด็อกได้
นะครับ จากนั้นครับผมทำ quest ก่อนนะ
<sighs> เราหลบได้พอเวลาพอเวลาเราหลบได้ต้องทำเสียงหื่นๆไว้ครับ
ครับแล้วกดซีเมนปั๊บครับ วันนี้ มาครับ
อุ้ย
เออ
เพื่อ
สกิลเพื่อนซี่นะครับกดคิวทำ
อีกแก้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
เพื่อคอมบาดี้นะครับ
ผมว่าจะยังจะยังไม่ตายนะนะเอ้ยนี่
จะไปคุยกับตันนะครับ
อืมในเวลาครับ
เสร็จแล้ว
อาจจะหนวกหูหน่อยครับ ผมไม่ได้ผมไม่มีห้องส่วนตัว
ทำเดอะเควสเควส
แต่ก็ถือว่าไม่เงียบเลย
มันจะเข้าอยู่ของ
กูจะพูดทำไมวะ อืมทำอะไรอยู่เกียวเบดเหรอเกียวเบดเหรอไอ้สัส
เอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่มีเฮลเออกระบาลแตกเลยอ่ะ อืม ทำไร
โอเคเควสแม่งโคตรง่าย
ป้อมอะไรมึงเนี่ย ไอ้กากเอ้ย ใช้แต่ป้อมลูกผู้ชายนี่ว่าอ้าวไม่ใช่ลูกผู้ชาย พูดจะผิด เฮ้ย ทำอะไร โอ้รักเพื่อน รักเพื่อน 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 เอาเฮ้ย เฮ้ย ล้อมรอบเลยยังไง เฮ้ย ตรงนั้นไง โอ้ยอะ วิวเออ พอเวลาเรายิงกับใครได้เราต้องทำเสียงแบบ อืม แบบ
แบ
เอา
เฮดช็อต
เมื่อกี้ยิงอยู่นี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เฮ้ย เอากำ มึง
ดูแล้วมันช่างกว้างใหญ่
มึง ภารกิจ ภารกิจที่ทำให้ผมคิดถึง Call of Duty Modern Warfare สาม ฉากที่เราไปช่วยประธานาธิบดีอะ ใช่ป่าวะ President อะ ใช่เนาะ ที่มันไปในเหมืองอะ เอ้ยเฮีย
มีฮับปีปอนปอน
ไม่โดนเรา สองนัด สองนัดสุดท้าย
โกเต อิมาโยกุเต นะ
ควิกซูมเลยนี่โหว่า
เตมิจิวะ
อืม เออ เอาไม่เฮดช็อต เฮ้ย เกมนี้เนาะ อืมปืนก็โบราณโบราณ
อ่าฮะ จบอ่ะ
ลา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 วางระเบิดครับ
ทำบีก็เก็บ
ปิด
อ่าเวชเชฟเก็บทั้งหมดเนาะ
โอ้ย กระตุก
แมโฟอ่าเก็บครับเก็บนะ
คอเกมเมอร์ทุกคน คนคงคุณคงจะเข้าใจครับว่า
อ่าเรียบร้อยครับเควสอีกเควสหนึ่ง
คุณ ผมรู้ว่าคุณเบื่ออะไรมากที่สุดในการเล่นเกมอะ
ถูกอ่ะไม่มีครับมีประโยชน์นะครับ
คนจะเบื่อครับ เวลาเกมมันมีฉากกระตุก คนจะเบื่อครับ เวลาเกมมันมีฉากหายหาย คนจะเบื่อครับ ในที่เกมตันแล้วไปต่อไม่ได้ คนจะเบื่อครับ ที่คุณด่านผ่านนั้นไม่ได้เลย คุณจะเบื่อครับที่มันมี puzzle ขึ้นมา อยากจะถามว่าเกมบูบูอย่างนี้มึงจะมี puzzle ทำไม
เฮ้ย
เออเพื่อแบบได้แบบความสนุกไง
จ่อ
แต่มึงถามไหมว่าเกมเมอร์อย่างละเกมเมอร์เกมเมอร์อย่างผมเนี่ยไม่ไม่เราดีกว่าเดี๋ยวเกิดดราม่าขึ้น เกมเมอร์อย่างผมเนี่ยฮะต้องการจะเล่นหรือเปล่า กูไม่ได้อยากจะมาพัฒนาสมองในการเล่นเกมนะ อยากจะเล่นเกมแบบสนุกนะ กูไม่อยากจะมาพัฒนาสมองนะเว้ย คิดซะบ้างสิฟัก เฮ้ย น่องไก่กูไม่กิน เออ กูตาย กูตาย อืม อีกแล้วเหรอ อืม เย้มันเกิดนี่เว้ย อืม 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 หลับหมดเลย ง่วงจัดเมื่อเมื่อคืนหนักกับเมียไปหน่อยอะ เฮ้ย ใครยิงวะ ตายไปแล้วเหรอเมื่อคืนชีพได้ไงเนี่ย ตาย อืม
โอเค
เราจะเล่นแบบควิก เอ้ย
จับมือกัน
ไม่ต้องมาควรค้าง กู กูปล่อยให้มันควรค้างแล้วกัน
ที่ลำท้องฟ้าดูแล
เผื่อมึงจะได้คิดถึงหน้าเมีย พอเวลาเมียมึงโดนซ้ำไปบ้าง แล้วใครซ้ำล่ะ โอเคครับ
ก็ผัวบ้านคนอื่นเขาไง
วิ่งบะวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย วิ่งบ้าน วิ่งไปเลย อือหือ
พูดตามตรงนะครับคนที่แคสอยู่นี่ครับเป็นคนที่แบบ สมองได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
รถไฟจะไปโคราช
โตรามป้าถึงราชบุรี
อือหือ เล่นมาตั้งนานยังไม่รู้เนื้อเรื่องเลยเนี่ย บอกไงครับผมเล่นคลายเครียด เนาะเนาะคลายเครียดเนาะเนาะเนาะ พอเวลาเราพูดอะไรครับ เราต้องหาคนร่วมเห็นร่วมคิดร่วมความคิดด้วยครับ เพราะประโยคเพราะประโยคที่เราพูดนั้นมันจะได้แบบมีคุณค่าไง
แต่ไม่มีคนดูฮะ
เวลาเราพูดเราต้องหาคนมาแบบมีความคิดเห็นเหมือนเราด้วยไงแบบจะมีคุณค่าทำให้ทำให้ผู้คนนับถืออะไรเงี้ย
เหรอ อ๋อครับขอพูดความตรงนะครับเขาอาจจะไม่มีอะไรมากกว่าแต่แบบว่า
อืม
จะให้ผมมาแทรกแล้วก็แก้ตัวโดยการอย่างนี้ครับให้ทุกคนมันไม่ดีกูจึงขัดข้องครับ
อะไรมึงไม่ต้องมึงอ่ะ ผมพูดคนเดียว
ก็แค่นั้นแหละครับ
สปริงฟิลด์ชื่อแม่ง คิดถึงเนเนเนกิมะเนเนกิมะ
เนกิมะเนกิมะเนกิมะอันเนกิมะ
ครับ
อ่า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 เนกิมะเนกิมะ
ทำไรอ่ะ เฮ้ยถุงยางอยู่ไหนวะ ถุงยาง อืมเอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย ถุงยางขึ้นราคา เฮ้ย จริงเหรอ ถุงยาง เออ
พอเรียกมา
ถุงยางกู ขึ้นราคาจริงเหรอ ขึ้นราคา สามสิบห้าบาทต่อหนึ่งถุง ไอ้เหี้ย
ไม่จริง
เซเว่นยังสี่สิบห้าบาทสามถุงอยู่เลย ไม่น่าเชื่อ
มันต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ
เฮ้ยโอ้ถุงยางกูหมดเฮ้ยใครวะ เฮ้ยแม่งขโมยเฮ้ยแม่งมาขโมยถุงยาง ไอ้เหี้ยครับศึกปุกถุงยางถุงยางกูเฮ้ยมันมาแล้วใช่ไหมกูจะฆ่ามันให้หมดเลย อืมเพื่อถุงยาง เพื่อถุงยาง เพื่อถุงยาง อ้าว เฮ้ย อืมเอาเฮ้ย เกมนี้แม่งกวนตีนละ อือเอ้า มึงยังไงวะ มึงก็เหมือนกันยังไงวะ อืม เวลาเราพูดนะฮะ เราอย่าไปคำหยาบมากจนเกินไป เพราะอันนี้เราก็ติดเหมือนกันครับ ผมติดนะนิสัยผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันติดมันติด
เลทเลทสิบแปดฮะขอโทษ
มันติด ห้ามกันไม่ได้หรอก
คนมันติดครับห้ามกันไม่ได้ครับ
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เราต้องไปสอบสอบสัมภาษณ์นะมันจะไม่ติด
เย้
<laughs> สอบสัมภาษณ์มันแม่งมีใครมีมีใครพูดคำหยาบบ้างล่ะ
ก็มีอยู่เยอะครับ
เออเอ้ยมึง มึง จะตายแล้วกูไม่น่าบูเลย ตายกี่รอบแล้วเนี่ยพวกใครจะพอจะเป็นคนเล่นที่กากมากเลยนั่นเนี่ยฮะ เออ เออ
เออ
เออ เออ เออ อืม เออ เอ้ยเออ โอ้ยโอ้ย นี่อะไรเนี่ย โอ้โหถุงยางระเบิดแล้วเหรอเนี่ยถุงยางระเบิด เออ วิฮีเหมือนเชือกเลยนะ เฮ้ย วิฮีโบ คุยกู ถุงยางต่างหากล่ะ ได้เวลาไปแล้วเฮ้ยได้เวลาไปแล้วมึงอย่ามาขวางทาง เพื่อดาวดวงนั้น เพื่อดาวดวง นั้น
Weapon Shop นะครับน้อง
เพื่อดาวดวงนั้น มึงไม่ตายก่อน
เราเราอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ Weapon Shop มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ
อืมไอสัตว์เพื่อดาวดวงนั้น
คือดาวดวงนั้นที่ฝันอยู่จะเป็น
เฮ้ยบีมแกร้องไม่ถูกคีย์ก็อย่ามาร้องว่ะ
เอ
โอ้โห
อก็ใช่ไงครับขอโทษที มันเขาอยากร้องนะครับ
มึงอย่ามึงอย่า มึงไม่ต้องเออไปแล้วครับ โอ้โหเซอร์ไพรส์กูตลอดเวลา เซอร์ไพรส์เฮียอะไรเล่า อืม ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาฮ่า ฮ่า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  อ่ะเห็นไหมผมคิดถึงจริงเลยนะแม่งแม่งมีการถล่มถล่มเลยนะ เหมือนที่เราไปช่วยประธานาธิบดีกูกูพูดสองรอบแล้วใช่ไหม ใช่ quick zoom quick zoom quick scope ดิอย่าอย่ามานอก เย่กูรอด ไอ้พวกมึงหนีไปเลยกูไม่อยากสู้กับพวกมึง ขี้เกียจกูเป็น sniper นะ เราวิ่งเลยครับระยะอย่างนี้เลยรีบวิ่ง ยิงไก่ไปละไปตามทางด้วย เออ เย้เฮเฮเฮ รถไฟจะไปโคราชไม่ได้ไปแล้ว เป็นไงล่ะนด <laughs> นดอุดมเขา ทำ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรรถ รถไฟจะไปไหนก็ช่างเตี่ยมึงอะตอนเนี้ย เย้เอา ไม่รู้จะทำฉาก background มาทำไมโดนก็ไม่โดนเราถ้าเกิดมันโดนเนี่ยจะระวังสุดๆเลยนะเนี่ย แสงสว่าง เย่ ได้เวลากลับบ้านแล้วถุงยางได้ถุงยางแล้วไม่หวั่น มึงมึง เมื่อกี้ผมยิงอะไรผมยิงอันนี้ใช่ไหม ใครมาเปิดอะไรเนี่ย
負けて今もいでしょ
พอตักแล้ว แปว
Cause I'm this far.
เออ เออมึงมึง กูบูแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกมเมอร์ที่ดี เกมเป็นสิ่งที่คุณเป็น ติด G Square ไปหน่อย
Jesus Christ.
เย่กูไม่สนพวกมึงแล้วกูไปดีกว่าเย่เย่ กูจะขึ้นรถ
ไอ้พวกนี้แกถูกยาวทิ้งเพื่อนเลยเหรอ
กลับบ้านกลับบ้านถุงยางแล้วทิ้งเพื่อน เย่เอ้ยใครวะ มึงมึงไม่ต้องมาสกัดดาวรุ่ง แสงสว่างเอ้วใคร ใคร สั่ง
Help me please.
จบแล้วครับ อืม
เราจะแถมสามเราจะแถม
มันน่าจะมีคอปเตอร์มาเฮ้ยถ้าเฮ้ยถ้าเกิดแบบมันมีคอปเตอร์มารับเราในนี้โคตรหล่ออ่ะสวัสดีครับ